เริ่มเตรียมตัวกันแต่เช้าขึ้นศาลาแม็กไซไซก่อน เพื่อที่จะถวายพระภิกษุสงฆ์และผู้เป็นด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามีหมอก เพราะว่าจำนวนเยอะมาก ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามีหมอก น้ำเตรียมจัดของเตรียมวางของที่เตรียมไว้กันแล้วก็เรียงเตรียมเสิร์ฟ เพราะว่าแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มก็มีผู้คนมาทำกันทุกปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ขึ้นศาลาแม็กไซไซก่อน เพื่อที่จะถวายพระภิกษุสงฆ์และผู้ปฏิรับบุญออกค่ะ อากาศก็จะเย็นนิดๆนะคะ เพราะว่าอยู่ในหุบเขาภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามีหมอกเปิดเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวหมูแดงค่ะ รับบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆแล้วค่ะ ถึงสถานที่ประมาณตี 2:30เตรียมต้ม แล้วค่ะ ถึงสถานที่ประมาณตี 2:30เตรียมต้ม เพราะว่า จำนวนเยอะมาก แล้วค่ะ ถึงสถานที่ประมาณตี 2:30 เตรียมต้ม2ถัง รวมกับเพื่อนๆ ทำคนเดียวคงทำไม่ไหวแน่ๆค่ะด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขึ้นศาลาแม็กไซไซก่อน เพื่อที่ จะถวาย พระภิกษุสงฆ์และผู้ เปิดเป็น โรงทานก๋วยเตี๋ยวหมูแดงค่ะ รับบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มก็มี ผู้คนมา ทำกัน ทุก ปีนี้แม่ย่าก็ออกโรงทาน ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง กับไอศครีม ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะเพราะว่ามีหมอกวัดถ้ำกระบอกจังหวัดสระบุรี ยังไม่มีคนมาเยอะค่ะ ช่วงสายๆก็จะมีคนทยอยกันเข้ามาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย2ถัง รวมกับเพื่อนๆ ทำคนเดียวคงทำไม่ไหวแน่ๆค่ะ เพราะว่า จำนวนเยอะมาก น้ำเตรียมจัดของเตรียม วางของที่เตรียม ไว้กันแล้วก็ เรียง เตรียมเสิร์ฟ เพราะว่าแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มก็มี ผู้คนมา ทำกัน ทุบน้ำเตรียมจัดของเตรียม วางของที่เตรียม ไว้กันแล้วก็ เรียง เตรียมเสิร์ฟ ซุ้มค่ะ บรรยากาศที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามีหมอกขึ้นศาลาแม็กไซไซก่อน เพื่อที่จะถวายพระภิกษุสงฆ์และผู้สองถัง รวมกับเพื่อนๆ ทำคนเดียวคงทำไม่ไหวแน่ๆค่ะ รับบุญ ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามีหมอก รับบุญออกค่ะ อากาศก็จะเย็นนิดๆนะคะ เพราะว่าอยู่ในหุบเขา ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ขึ้นศาลาแม็กไซไซก่อน เพื่อที่จะถวายพระภิกษุสงฆ์และผู้เริ่มเตรียมตัวกันแต่เช้า รับบุญ เพราะว่าแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มก็มีผู้คนมาทำกันทุก ปีนี้แม่ย่าก็ออกโรงทานก๋วยเตี๋ยวหมูแดง กับไอศครีม ปีนี้แม่ย่าก็ออกโรงทานก๋วยเตี๋ยวหมูแดง กับไอศครีม น้ำเตรียมจัดของเตรียมวางของที่เตรียมไว้กันแล้วก็เรียงเตรียมเสิร์ฟ ปีนี้แม่ย่าก็ออกโรงทานก๋วยเตี๋ยวหมูแดง กับไอศครีม เพราะว่าจำนวนเยอะมาก ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย รับบุญ เปิดเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวหมูแดงค่ะ รับบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เปิดเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวหมูแดงค่ะ รับบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วัด